แต่ได้นอกมือนึง
เมิบเมิบ
ยะ
โชว์นมด้วย
กล้า
เดี๋ยวกูจะโชว์แก้วให้ดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ็นทักสิเอ็นข้าง จมแล้วนะหมอ หมอจมตลอดอ่ะ มามา
อะไรอะไร
เค็มอ่ะ
เจ้าแก้วบางโกพื้นได้ลื่น
โอ้กลัวเพื่อนได้ลื่นเหรอ
เข้าปาก
อย่าไปไกลดิกูลงไปไม่ได้
ก็ไม่อยากไกลหรอกกลัวเมิร์ฟแบบไม่ไม่ไหว
เดี๋ยวกูเปียกล่างไม่ได้นะเดี๋ยวเป็นหนอง
แค่
มึงลงมาอีกก็ได้นะขามึงยังยาวกว่าเมิร์ฟอยู่
เมิร์ฟสั้นเหรอสเมิร์ฟสั้นเหรอ ควรนะ อู้ยนมเป็นนมนมเป็นนมนมเป็นนม
โชว์โชว์
มีอยู่นะคะ
ไม่ได้ ต้องรอ
<laughs>
ต้องรอตอนเสื้อเปียก มีอยู่นะคะ
ไม่งั้นจะไม่เห็นนะ
รอเสื้อเปียก
ณตอนนี้กี่โมงแล้ว
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนครึ่ง
แต่มาเล่นน้ำกันอยู่ แม่วัน
เข้าอะไรเกาะหลังไม่รู้อ่ะ เอาหน่อย
ปิงเปล่า
เออตรงนั้นอะลงมาอีก
ไม่มี
ปริงนั่นน่ะ
สายเสื้อในสายเสื้อใน
<laughs> ปริงปริง
ซ้ายมาอีกซ้ายซ้ายเออนี่แหละ
ไม่มี
ห้าแถว
เนี้ยคัน
มี
ถ่ายแล้วก็ไปตัดเอานะ เป็นเกลื่อนหรือเปล่าเกลื่อนหรือเปล่า
สงสัยเกื้อนแถวที่หนึ่ง
iPod กูตก
เกินแถวที่หนึ่งมาจากคำว่าสิริกัญญานะ
มีตั้งห้าแถว มีตั้งห้าแถวอ่ะ
เกลื่อนนะเกลื่อน
อุ้ยแถวแก้วลงมาแล้ว
ยันหมูได้ลื่น
เย
กูก็กลัวเพื่อนได้ลื่นเหมือนกันนะกู
้
ขออนุญาตทำท่าเสมอหน่อยนะ
ก็อยากมาโดนน้ำทะเลบ้างอะไรบ้าง
นี่ นี่นี่มึงต้องอย่างนี้
อะไรอะไรอะไร
เมิร์ฟสอนเมิร์ฟสอน
อะไร เหรอ
เมิร์ฟสอนเห็นไหมน่ะทำเป็นกันหมดเลย
เออ เออ ไม่งั้นเดี๋ยวเกลือจะเข้านะ
ลูกศิษย์ดี
เอ
เออ
อ กูสอนเองอะท่าเนี้ย
อืม
เอาสิอาจารย์อาจารย์
หนึ่งสอง
ก่อนไม่มี <laughs> มึงมีนับด้วยเหรอเมิร์ฟ
หนึ่งสอง
ต้องชูด้วย
เออชูแก้วเหล้าใช่ไหม
เอออาจารย์เดี๋ยวยืนไม่ได้นะ